ณ เมืองเมืองหนึ่งซึ่งเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ริมทะเลกว้าง เมืองแห่งนี้นั้นมีชื่อว่าเมืองวารีนบ โดยด้านหน้าของเมืองจะเป็นทุ่งราบ ซึ่งบริเวณนี้จะเป็นที่ทำกินของชาวเมือง ส่วนด้านหลังของเมืองก็เป็นท้องทะเลอันกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา เมืองวารีนบจัดเป็นเมืองที่มีความสวยงามและอุดมสมบูรณ์ทั้งพืชพันธุ์และสัตว์ทะเลนานาชนิด โดยที่ด้านหลังของเมืองที่เป็นพื้นที่ติดกับชายทะเลนั้น เจ้าเมืองได้สร้างเป็นอุทยานไว้สำหรับลูกหลานของกษัตริย์ได้มาวิ่งเล่น และเจ้าชายอันนบก็มักจะมาวิ่งเล่นที่นี่อยู่เป็นประจำ โดยจะออกไปกับพระมารดาที่ชื่อว่าอุศนี เมื่อเจ้าชายอันนบออกไปวิ่งเล่น ก็จะมีปุโรหิตวิโรติดตามไปด้วยเสมอ ปุโรหิตวิโรนั้นเป็นอาจารย์ที่คอยสั่งสอนวิชาความรู้ให้กับลูกหลานของกษัตริย์ รวมทั้งเด็กๆที่อยู่ในรั้วในวังด้วย เจ้าชายอันนบนั้นเป็นเด็กดีใฝ่หาความรู้และมีน้ำใจ ซึ่งแตกต่างกับผู้เป็นแม่ที่ค่อนข้างจะเจ้ายศเจ้าอย่าง เพราะถือว่าตัวเองเป็นเมียของเจ้าเมืองก็เลยไม่ค่อยจะให้เกียรติใครและไม่ชอบสุงสิงกับคนไร้ยศถาบรรดาศักดิ์ เธอจะคอยดูแลเจ้าชายอันนบอยู่เสมอ และคอยปลูกฝังความไม่ถูกต้องให้กับเด็กชายวัย8 ขวบอยู่บ่อยๆ โดยที่ปุโรหิตวิโรนั้นได้แต่เอือมระอาใจเพราะเขานั้นห่วงใยในตัวเจ้าชายอันนบ เขากลัวว่าถ้าเจ้าชายได้รับการสั่งสอนแบบผิดๆเมื่อเติบโตขึ้น คงจะกลายเป็นคนไม่เห็นหัวคนไม่เห็นใจใคร ปุโรหิตวิโรจึงต้องคอยบอกกล่าวและสั่งสอนเพื่อให้เจ้าชายอันนบเข้าใจอะไรได้อย่างถูกต้อง วันหนึ่ง ในขณะที่เจ้าชายอันนบกำลังเดินเล่นอยู่ที่ชายหาด เด็กชายถือท่อนไม้เรียวยาวคุ้ยเขี่ยพื้นทรายไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไปเห็นบางอย่างกำลังเลื้อยและมุดทรายลงไป แต่ส่วนหางยังคงโผล่ออกมาให้เห็น เด็กชายคิดว่านั่นคืองูจึงร้องเรียกให้แม่เข้าไปดู อุศนีก็รีบเดินไปหาลูกชายและปุโรหิตวิโรก็เดินตามติดไปด้วย ตายแล้วนั่นมันงูนี่ ตีมันเลยลูกตีให้ตายเลย ช้าก่อนเถิดอย่าตีมันเลย เห็นหรือไม่ มันกำลังหนีพวกเราอยู่ มันไม่ได้คิดทำร้ายเราเลย ท่านนี่ก็เหลือเกินจริงเชียว ใจดีแม้กระทั่งกับงู มันเป็นสัตว์เดรัจฉานนะ เดรัจฉานก็มีชีวิตเช่นกัน เมื่ออุศนีได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกหงุดหงิดใจ เธอออกอาการอยากตอบโต้แต่ก็ควบคุมตัวเองไว้ได้ เพราะเธอรู้ดีว่าปุโรหิตวิโรนั้นสำคัญกับเมืองวารีนพมากแค่ไหน ใครต่อใครต่างก็ให้ความเกรงใจ รวมทั้งเจ้าเมืองด้วย เธอเลยสะบัดหน้าเดินจากไป ปล่อยให้เจ้าชายอันนบยืนอยู่กับปุโรหิตวิโร เมื่อปุโรหิตวิโรได้พิจารณาดูปลายหางของงูตัวนั้นและหลับตาตั้งจิตเพ่งดู ก็รู้ได้ว่างูตัวนั้นไม่ใช่งูธรรมดา แต่เป็นลูกพญานาคที่มีสายเลือดผสม โดยมีแม่เป็นมนุษย์และมีพ่อเป็นพญานาค ปุโรหิตวิโรรู้สึกเห็นใจในโชคชะตาของงูน้อยตัวนั้น จึงได้เอ่ยปากพูด อย่ากลัวเลย ข้าไม่ทำอะไรเจ้าดอก ออกมาเถิด ทันใดนั้นเจ้างูน้อยก็ค่อยๆโผล่ออกมาจากพื้นทรายและเจ้าชายอันนบก็ได้เห็นรูปร่างของมันอย่างชัดเจน โดยที่หัวของงูน้อยมีหงอนแปลกประหลาดแตกต่างจากงูทั่วๆไป เด็กชายจึงหันไปถามปุโรหิตวิโร ว่าทำไมงูตัวนี้ถึงได้มีหงอนบนหัวช่างดูแปลกประหลาดยิ่งนัก ฝ่ายปุโรหิตวิโรก็บอกว่านั่นไม่ใช่งูธรรมดาแต่เป็นถึงพญานาค ทันใดนั้น งูน้อยตัวนั้นก็กลายร่างเป็นเด็กชาย เมื่อปุโรหิตพิจารณาดูแล้ว ก็เห็นว่าอายุคงจะไล่เลี่ยกับเจ้าชายอันนบ เลยชักชวนเด็กน้อยให้เข้าไปอยู่ในวังด้วยกัน เจ้างูน้อยเจ้าชื่ออะไร ข้าไม่มีชื่อแม่ของข้าเพิ่งตายไป ข้าจะกลับลงน้ำก็ไม่รู้จะไปอย่างไรเลยได้แต่หลบซ่อนตัวอยู่แถวนี้ ถ้าเช่นนั้น เจ้าจะไปอยู่กับข้าหรือไม่ ข้าจะตั้งชื่อเจ้าว่าพิรุณ นับตั้งแต่นั้นมาพิรุณก็กลายเป็นเพื่อนเล่นของเจ้าชายอันนบ พิรุณเด็กครึ่งบกครึ่งน้ำคนนั้นแลดูมีความสุขและอาศัยอยู่กับปุโรหิตวิโรเรื่อยมา ส่วนปุโรหิตวิโรก็ถูกใจพิรุณมากเพราะเป็นเด็กที่รู้คิดและเฉลียวฉลาด แต่พิรุณกลับเป็นที่รังเกียจของอุศนี เธอมักจะกีดกันไม่ให้ลูกชายออกไปพบปะกับพิรุณ คอยห้ามไม่ให้เล่นด้วยกันและมักจะเรียกพิรุณว่าไอชาติเดรัจฉาน โดยทุกครั้งเมื่อได้ยินคำเรียกนั้น พิรุณก็จะเสียใจมากและมักจะหลบไปนั่งร้องไห้อยู่ที่ชายทะเล เด็กชายจะแปลงกายเป็นงูน้อยและมุดหายลงไปในพื้นทราย แต่ปลายหางจะโผล่ออกมาและปุโรหิตวิโรก็จะตามหาจนพบทุกครั้ง เจ้าอย่าคิดมากเลย ถ้าไม่คิดมากเสียอย่างเจ้าก็จะไม่ทุกข์ใจ ข้าจะพยายามขอรับ ดีแล้วดีแล้ว กลับเข้าบ้านกับข้าเถิด พิรุณนั้นทั้งรักและเคารพปุโรหิตวิโรอย่างที่สุด เพราะเขาได้รับความรักความเมตตาเสมอมา และทุกครั้งที่ไม่สบาย ก็มีแต่ปุโรหิตวิโรที่คอยเยียวยารักษาและคอยปลอบใจให้หายหวาดกลัว และอีกคนหนึ่งที่พิรุณชอบใจนั้นก็คือเจ้าชายอันนบ เพราะเจ้าชายดีกับเขา คอยปกป้องเขาเมื่อผู้เป็นแม่ด่าทอว่ากล่าว ทั้งคู่อยู่ด้วยกันและเล่นด้วยกันเรื่อยมาจนกระทั่งอายุได้14 ปี ในวันหนึ่งเจ้าชายอันนบได้ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส และลักษณะของบาดแผลตามตัวนั้นก็ดูเหมือนกับถูกไฟไหม้ อุศนีเชื่อว่าเป็นฝีมือของพิรุณ เพราะทั้งเธอปุโรหิตวิโรและเจ้าชายอันนบ ก็เคยเห็นพิรุณพ่นไฟออกมาจากปากจนไฟนั้นไหม้ลามต้นหญ้าที่ชายหาด และในวันที่เจ้าชายอันนบถูกทำร้ายเขาก็ไม่รู้ตัวด้วย เมื่อแม่บอกว่าเขาคงถูกพิรุณทำร้าย เด็กชายวัยรุ่นก็เริ่มเชื่อแล้วเหมือนกัน ฝ่ายพิรุณเองเมื่อเห็นท่าทีของเพื่อนคนเดียวที่เขาไว้ใจแสดงท่าทีไม่แน่ใจในตัวเขา เขาจึงเสียใจมากและวิ่งหนีหายไป ส่วนอุศนีนั้นได้ร้องเรียกทหารให้ไปจับตัวพิรุณมาลงโทษ จนเมื่อเห็นว่าเรื่องราวจะบานปลายใหญ่โต ปุโรหิตวิโรก็ได้เข้ามาห้ามปรามและบอกว่าจะสืบสวนเรื่องนี้ด้วยตัวเองเพื่อให้ความจริงปรากฏออกมา ข้าขอเถิด ข้าเชื่อว่าพิรุณไม่ได้ทำ ท่านก็เชื่อไอสัตว์เดรัจฉานนั้นตลอด คอยดูเถิดสักวันมันจะฆ่าท่าน ปุโรหิตวิโรได้เดินตามหาพิรุณไปทั่ว และสุดท้ายก็ไปพบเด็กชายนอนหลบอยู่ใต้พุ่มหญ้า ชายสูงวัยรู้สึกสงสารเด็กชายอย่างที่สุด ยิ่งเห็นท่าทางขย้อนจนคอโก่ง ซึ่งเป็นอาการที่พิรุณเป็นมาตลอด และอาการนี้ก็ทำให้เด็กชายป่วยไข้ด้วยเขาก็ยิ่งเห็นใจ ส่วนพิรุณพอเห็นปุโรหิตเดินมาก็ยิ้มออกมาทั้งน้ำตาและบอกว่าเขาปวดเนื้อปวดตัวไปหมด ข้าไม่สบายอีกแล้ว ทำไมข้าต้องมีอาการเช่นนี้ มันเหมือนจะมีอะไรออกมาจากตัวข้าแต่ก็ไม่มี มีสิ เพียงแต่ยังไม่ถึงเวลาของเจ้า ปุโรหิตวิโรได้พาตัวพิรุณกลับเข้ามารักษาที่บ้านท้ายวังและบอกให้พิรุณอยู่ห่างๆเจ้าชายอันนบเอาไว้ จากนั้นเขาก็ได้พาพิรุณไปพักอาศัยอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่ง นับตั้งแต่นั้นมา นานๆครั้งเด็กหนุ่มทั้งสองคนถึงจะได้พบกัน จนกระทั่งทั้งคู่อายุได้20 ปีและได้เกิดเหตุการณ์เลวร้ายขึ้นอีกครั้ง นั่นก็คือเจ้าชายอนนบถูกลักพาตัว และครั้งนี้ อุศนีก็สงสัยพิรุณอีกเช่นเคยเพราะพิรุณก็ได้หายตัวไปเช่นกัน ท่านหยุดเข้าข้างไอเดรัจฉานนั่นสักทีเถิด ข้าไม่ได้เข้าข้าง แต่ข้าเชื่อว่าพิรุณไม่ทำเรื่องเลวร้ายเช่นนี้ดอก เจ้าเมืองวารีนบ ได้ส่งทหารออกตามหาเจ้าชายอันนบ ส่วนอุศนีและมนทานางสนมที่ทำตัวใกล้ชิดกับอุศนีก็ไม่อยู่นิ่ง ทั้งคู่ได้ชวนกันออกตามหาเจ้าชายอันนบด้วย แต่ในระหว่างที่ช่วยกันตามหา จู่ๆมนทานางสนมก็ได้หายตัวไป อุศนีจึงเดินร้องเรียกหา ทันใดนั้น อุศนีก็ถูกจับตัวมัดมือมัดเท้าและลากเข้าไปในป่าทึบ เมื่ออุศนีรู้สึกตัว ก็เห็นมนทายืนมองอยู่ด้วยแววตาเกลียดชัง อุศนีงุนงงกับท่าทีนั้น และสุดท้ายเธอก็ปะติดปะต่อเรื่องราวได้ อุศนีด่าทอมนทา ส่วนมนทาก็ไม่ได้สนใจคำด่าว่านั้น แต่กลับหัวเราะชอบใจที่สามารถจัดการทั้งแม่และลูกที่เป็นขวากหนามขวางกั้นการเป็นใหญ่เป็นโตของเธอและลูกชายได้ นี่เป็นฝีมือของเจ้าหรือนางงูพิษ ข้าอุตส่าห์ใจดีและมีน้ำใจให้ เชอะ เจ้าหรือจะมีน้ำใจกับข้าและลูกชาย เจ้ากดขี่พวกข้าต่างหาก ครั้งที่แล้วข้าจุดไฟเผาลูกเจ้าไม่สำเร็จ แต่ครั้งนี้ลูกชายของข้าทำได้ อุศนีตกใจมาก เมื่อรู้ว่าเจ้าชายอันนบที่ถูกไฟไหม้เมื่อหลายปีก่อนเป็นฝีมือของคนใกล้ตัว และครั้งนี้ลูกชายของคนที่เธอไว้ใจและมีสิทธิ์ในการครอบครองบ้านเมืองต่อจากเจ้าชายอันนบ กำลังจะจัดการกับลูกชายของเธอ มนทาหัวเราะชอบใจและด่าทออุศนีว่าโง่เขลา คนอย่างเธอมันไม่เห็นหัวคนอื่น ชอบดูถูกและไร้เมตตา ทำดีกับคนอื่นเพื่อหวังผลประโยชน์ มนทาเงื้อมือที่ถือมีดขึ้นหมายจะแทงอุศนี ทันใดนั้นเจ้าชายอันนบก็วิ่งพรวดพราดเข้ามาขวางไว้ และคนที่วิ่งตามมาก็คือวิกรมลูกชายของมนทานั่นเอง ในมือของเขามีดาบเปื้อนเลือดและเจ้าชายอันนบก็มีบาดแผลไปทั่วตัว อุศนีเห็นแล้วก็น้ำตาไหลพราก ถึงแม้เจ้าชายอันนบจะเจ็บปวดจากบาดแผลแต่ก็ยังยืนบังร่างของแม่ไว้ ฝ่ายวิกรมและมนทานั้นก็หัวเราะชอบใจ ดีเลย ข้าจะได้จัดการพร้อมกันทั้งสองคน เจ้าชายอันนบออกแรงฮึดสู้ และการต่อสู้ของทั้งสองคนทำให้ร่างของวิกรมไปกระแทกเข้ากับมนทาจนเธอเซถลาล้มลง และหัวไปฟาดเข้ากับต้นไม้ วิกรมโกรธจัดเมื่อเห็นผู้เป็นแม่สลบไป เขาชี้ดาบขึ้นและพุ่งเข้าใส่ร่างเจ้าชายอันนบ และดาบคมเล่มนั้นก็ปักเข้าที่หน้าอกของพิรุณเข้าอย่างเต็มแรง เพราะพิรุณที่ตามมาทันเห็นเหตุการณ์ได้วิ่งเข้ามาบังร่างของเจ้าชายอันนบไว้ ดาบที่ปักคาอกอยู่นั้น ทำให้พิรุณทรุดตัวล้มลงและมีเลือดไหลลิน เขามีอาการขย้อนและเลือดก็ทะลักออกมาทางปาก จากนั้นพิรุณก็สลบไป ในขณะที่ทุกคนกำลังตกใจอยู่นั้น ปุโรหิตวิโรก็ได้นำทหารมาถึงพอดีและจับตัววิกรมกับมนทาไว้ได้ หลังจากที่อุศนีถูกแก้มัด เธอก็โผล่เข้าหาลูกชาย ทั้งคู่เดินเข้าไปดูร่างของพิรุณที่นอนนิ่งอยู่ อุศนีนั้นรู้สึกเสียใจมากที่เขาเข้าใจผิดพิรุณมาตลอด ส่วนเจ้าชายอันนบเองก็เช่นกัน เขารู้สึกเสียใจที่เคยคิดว่าพิรุณเป็นคนร้าย ท่านปุโรหิต ข้าขอโทษ บางครั้ง มนุษย์เราก็ไม่ต่างจากเดรัจฉานดอก คิดฆ่ากันโดยไม่เกรงกลัวบาปกรรม อุศนีพยักหน้าเข้าใจในสิ่งที่ปุโรหิตพูด และบอกว่าจะจัดการเรื่องพิธีศพให้กับพิรุณอย่างสมเกียรติ แต่ทันใดนั้น พิรุณก็รู้สึกตัวและโก่งคอขย้อนบางอย่างออกมา สิ่งที่ถูกขย้อนออกมานั้นก็คือลูกแก้วนาคาสีสวย เมื่อลูกแก้วลอยอยู่ตรงหน้า บาดแผลที่เขาถูกแทงก็สมานกันดีและเนื้อตัวที่เปื้อนเลือดก็หายไป ร่างกายกลับดูสะอาดสะอ้าน พิรุณเอื้อมมือไปจับลูกแก้วและลูกแก้วนั้นก็วูบหายเข้าไปในมือ ทุกคนเห็นพิรุณดูมีสง่าราศีขึ้นและร่างกายก็ดูแข็งแรง แต่ทันใดนั้น ร่างของพิรุณก็กลายเป็นพญานาคตัวโต และเลื้อยหายไปอย่างรวดเร็ว ถึงเวลาของเจ้าแล้ว เจ้าคงรู้ทางกลับไปสู่บ้านของเจ้าแล้วนะพิรุณ นับตั้งแต่นั้นมาเมืองวารีนบ ก็ได้จัดให้มีพิธีบวงสรวงพญานาคเสมอมา และในทุกคืนเดือนเพ็ญ ปุโรหิตวิโรก็จะไปที่ชายหาดเพื่อพบปะกับพิรุณ จนกระทั่งปุโรหิตวิโรได้ตายจากไป ก็ไม่มีใครได้เห็นพิรุณอีกเลย